สวัสดีค่ะ วันนี้แม่ซีจะชวนทำสุกี้โรลสูตรทำขาย จะสอนตั้งแต่วิธีการหมักหมู วิธีการห่อให้สวย ให้เท่ากันทุกชิ้น รับรองว่าเป๊ะแน่นอนค่ะ เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมแล้วก็วิธีทำกันเลยนะคะ
ขั้นตอนแรกเรามาหมักหมูกันก่อนค่ะ ส่วนผสมตัวแรกเลยก็คือหมูบดติดมัน ตามมาด้วยซอสปรุงรสฝาเขียว ซอสหอยนางรม ผงปรุงรส น้ำตาลทราย ซีอิ๊วขาว 3 เกลอ ซึ่งประกอบไปด้วย รากผักชี กระเทียมไทย แล้วก็พริกไทยขาวชนิดเม็ด แครอท แล้วก็สุดท้ายวุ้นเส้นสดค่ะ สำหรับวุ้นเส้นสดเราจะใช้ทั้งถุงเลยนะคะ ถุงหนึ่งหนัก 500 กรัมค่ะ แต่ก่อนนำมาใช้ก็นำมาหั่นสักหน่อย กว้างสักประมาณ 1-2 เซนนะคะ เนี่ยค่ะ หั่นแบบนี้ไปเลย แครอทนำไปปอกเปลือกล้างให้สะอาด แล้วก็ขูดเป็นเส้นฝอยหั่นเป็นชิ้นเล็กๆค่ะ สามเกลอก็โขลกให้ละเอียดเลยค่ะ มาเริ่มผสมกันเลยนะคะ ใส่หมูบดลงไปเลยค่ะ ตามด้วยเครื่องปรุงทุกตัวยกเว้นแครอทค่ะ สามเกลอค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันเลยนะคะ พอทุกอย่างเข้ากันดีแบบนี้นะคะ สุดท้ายเลยที่เราจะใส่ก็คือแครอทค่ะ สำหรับอัตราส่วนทั้งหมดแม่ซีพิมพ์ไว้ให้ในคำอธิบายใต้คลิปแล้วนะคะ สามารถคลิกเข้าไปดูกันได้ค่ะ แล้วก็นวดพอเข้ากันนะคะ พอนวดได้แบบนี้แล้ว เดี๋ยวแม่ซีจะนำส่วนผสมไปแช่ตู้เย็นช่องธรรมดาอย่างน้อย 30 นาทีค่ะ ระหว่างรอเราก็มาจัดการผักกาดขาวกันค่ะ เวลาเลือกเลือกหัวเล็กๆนะคะ เมื่อเทียบกับฝ่ามือขนาดประมาณนี้ค่ะ แล้วก็สำหรับคนที่อยากทำขาย เวลาซื้อให้ซื้อยกเข่งไปเลยนะคะ จะช่วยลดต้นทุนได้ค่ะ เดี๋ยวเราจะนำไปล้างกันนะคะ ก่อนจะล้างเราก็ตัดนิดนึงค่ะ จะได้แยกเป็นใบๆได้ง่ายๆนะคะ เนี่ยค่ะ ดึงออกมาเป็นใบๆ เบามือด้วยนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะฉีกขาดได้ แล้วก็ล้างให้สะอาดเลยค่ะ ตั้งหม้อหรือตั้งกระทะใส่น้ำแล้วก็ต้มให้เดือดนะคะ พอเดือดปุ๊บให้ปรับไฟลดลงค่ะ ให้น้ำเดือดนิดๆก็พอนะ เดือดนิดๆประมาณนี้นะคะ แล้วก็หย่อนลงไปเลย ไม่ต้องลวกนานค่ะ แค่พอนิ่มๆให้ห่อได้นะคะ ถ้าเกิดว่าลวกนานไปเนี่ยมันจะเปื่อยเละ สักประมาณ 1-2 นาทีก็พอค่ะ โอเค พอครบเวลานะคะ ก็ตักขึ้นแล้วก็ไปน็อกในน้ำเย็นได้เลยค่ะ เราต้องน็อกน้ำเย็นเพื่อหยุดสุกนะคะ พอใบผักกาดเริ่มเย็นเนี่ย เราจะตักขึ้นเพื่อสะเด็ดน้ำค่ะ เอามาพาดไว้แบบนี้นะคะ เพื่อให้สะเด็ดน้ำค่ะ ตอนนี้หมูหมักของเราก็หมักครบเวลาแล้วนะคะ ใบผักกาดก็สะเด็ดน้ำดีแล้ว ขั้นตอนต่อไปเรานำมาห่อกันเลยค่ะ หยิบใบผักกาดขึ้นมา1ใบค่ะ แล้วก็ตัดส่วนก้านที่แข็งๆนี้ทิ้งนะคะ เนี่ยค่ะ ตักไส้ใส่ลงไปเกือบ1ช้อนค่ะ บีบนิดนึงนะคะ จากนั้นก็ห่อได้เลย ม้วน1ทบ จากนั้นก็พับซ้ายขวาค่ะ เอาด้านไหนก่อนก็ได้นะคะ แล้วก็ม้วน ก็จะได้แล้วค่ะ 1ชิ้นนะคะ มาดูอีกชิ้นค่ะ หรือใครจะเอาคื่นช่ายใส่ลงไป เห็ดใส่ลงไปเพิ่มเติมได้เลยนะคะ เดี๋ยววันนี้แม่ซีจะใส่คื่นช่ายค่ะ ใส่ไปสักใบเดียวก็พอนะ แล้วก็ตักหมูใส่ลงไป ตักให้เท่าๆกันนะคะ ชิ้นจะได้ออกมาเท่ากันค่ะ ม้วนเลย 1 ทบแล้วก็พับซ้ายขวานะคะ แล้วก็ม้วนให้สุด เนี่ยค่ะ ได้อีก1ชิ้นแล้วนะคะ และในกรณีที่เจอแผ่นใหญ่นะคะ อยากให้ชิ้นเท่าๆกันเนี่ยเราต้องแบ่งครึ่งค่ะ เพราะว่าอันนี้เราจะห่อแบบ1ชิ้นต่อ1คำนะคะ เหมือนเดิม เราจะตัดก้านแข็งๆเนี่ยออกไปค่ะ อันนี้จะเป็นใบใหญ่นะคะ แล้วก็หั่นครึ่งเลย แล้วก็ห่อ วางคื่นช่ายลงไป แล้วก็ไส้ จัดนิดนึง แล้วก็ม้วนค่ะ ชิ้นมันก็จะเท่าๆกันเลยนะคะ และในกรณีที่ใบเล็กนะคะ เราจะใช้2ใบเลยค่ะ ตัดก้านแข็งออกเหมือนเดิมนะ เอาซ้อนกันนะคะ หรือใช้วิธีนี้ก็ได้ ได้เหมือนกันค่ะ ซ้อนแบบนี้ก็ได้ ตัดลงไป ม้วนค่ะ ซ้ายขวาเหมือนเดิมนะคะ ตอนนี้แม่ซีก็ห่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สูตรนี้สามารถทำได้ประมาณ 60-70 ชิ้นค่ะ ขึ้นอยู่กับปริมาณไส้ที่ตักนะคะ แล้วก็ถ้าทำตามคลิปเนี่ย ทำตามที่แม่ซีแนะนำ ชิ้นจะออกมาเท่าๆกันสวยงามแบบนี้เลยค่ะ เรามานึ่งกันเลยค่ะ น้ำเดือดจัดไฟกลางค่อนแรงนะคะ เราจะทำการนึ่งเป็นเวลา 10-12 นาทีค่ะ ตอนนี้ก็นึ่งครบเวลาแล้วค่ะ มาเปิดดูกันนะคะ สุกี้โรลของเราก็สุกเรียบร้อยแล้วนะคะ หอมฟุ้งไปทั้งบ้านเลยค่ะ เดี๋ยวรอให้เย็นตัวลงสักนิด เราจะจัดใส่กล่องแล้วก็ชิมกันค่ะ แนะนำสำหรับคนที่ทำขายค่ะ ใส่กล่องแบบนี้นะคะ แต่ว่าจะต้องเลือกกล่องที่เล็กกว่านี้ ให้ใส่สักประมาณ 5 ชิ้นค่ะ เราจะขายกล่องละ 50 บาท แล้วก็ใส่น้ำจิ้มสุกี้ลงไป สำหรับน้ำจิ้มสุกี้เพื่อนๆอาจซื้อแบบสำเร็จรูปก็ได้ ลองดูในแมคโครนะคะ จะมีหลายยี่ห้อเลือกตามชอบได้เลย หรือใครจะทำเองก็ได้ ของแม่ซีก็ทำเองค่ะ ซึ่งแน่นอนเจอกันคลิปหน้านะคะ จะมาทำน้ำจิ้มสุกี้ให้ดูกันค่ะ และแล้วก็ได้เวลาชิมนะคะ มาดูเนื้อข้างในกันค่ะ นี่ไส้แน่นๆแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ราดน้ำจิ้มค่ะ ตักชิมกันเลย นี่นะคะ อร่อยมากๆค่ะ ไส้ปรุงมาเนี่ยรสไม่จัดจนเกินไปนะคะ หอมสามเกลอค่ะ ยิ่งทานคู่กับน้ำจิ้มรสเด็ด สุดยอดเลยค่ะ ลองไปทำกันดูนะคะ และสำหรับคลิปนี้แม่ซีก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ซีในการทำคลิปต่อๆไปด้วยค่ะ ขอบคุณทุกคนมากนะคะ สวัสดีค่ะ